สวัสดีครับผู้ชมพบกับน้าแดนไร่พฤกษายามเย็นๆนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ จะพามาชม ไก่ฟ้าพญาลอนะครับ วันนี้ น้าแดนไปเที่ยวมานะครับ ก็ไปเจอไก่ฟ้าพญาลอมาต้นหนึ่ง ก็เลยซื้อมานะครับ ก็ไม่แพงนะครับ นี่นะครับ ใบเขาจะเหมือนใบบัวบกนะครับ แล้วก็ดอกของเขาจะออกมานี่นะครับ เหมือนตัวไก่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ น้าแดนเคยได้ยินชื่อมานานนะครับ ว่าเป็นไม้มงคล นะครับ ถ้าใครมีไว้ในครอบครองแล้วจะค้าขายเจริญรุ่งเรือง พอดีน้าแดนไปเห็นมานะครับ วันนี้ก็เลยซื้อมา ต้นหนึ่งนะครับ ซื้อมาต้นหนึ่ง ก็ดู คนขายเขาก็ทำสวยนะครับ ดูนะครับ อันนี้มันจะเหมือนเป็นการ ชำกิ่งนะครับนี่ครับ ดูเหมือนเป็นชำกิ่งหรือว่า ยังไงนะครับ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกัน ก็เลยซื้อมา หนึ่งต้นนะครับ มีดอกอยู่หนึ่งดอก แต่ก็ลอยเขาก็ออกดอกนะครับนี่นะครับ เหมือนเขาจะหลุดไปแล้วนะครับ ดอกของเขาในลอยหลุดไปสามดอก เหลืออยู่ดอกเดียวนะครับ ให้เห็น เป็นบุญตานะครับ วันนี้เพราะน้าแดนยังไม่เคยเห็นต้นจริงนะครับ เพิ่งจะไปเห็นมาเนี่ยครับ ก็เห็นสวยงามดี ก็เลยซื้อมาจะเอามาทำซุ้มไว้หน้าบ้านนะครับ ไว้นั่งเล่น เพราะว่าไก่ฟ้าพญาลอเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบนะครับ เขาจะมีใบของเขาใบใหม่ออกใบเก่าก็หลุดเขาจะมีใบของเขาติดต้นอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วใบของเขาก็จะหนา เป็นร่มเงาดีนะครับ เป็นไม้มงคลที่ สวยงามอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็เลยพาท่านผู้ชมมาชมด้วยกันนะครับ วันนี้ เพิ่งจะได้มาหมาดๆนะครับ คนปลูกเขาก็ทำมาสวยงามนะครับ แต่ว่า ฝนลงฝนหน้านะครับ ฝนลงคราวหน้านะแดนก็จะเอาลงดิน แล้วก็จะทำซุ้ม ไว้หน้าบ้านนะครับ สวยงาม ถ้าเกิดออกมามากๆสีสันก็จะสวยงามนะครับ นี่เขายังอ่อนอยู่นะครับเนี่ยครับ ถ้าแก่แล้วเขาขึ้นอีกหน่อยเขาก็จะสีเข้มขึ้นอีกนิดนึง ก็จะดูสวยงามนะครับ วันนี้ก็เลยพา ท่านผู้ชมมาชมนะครับ ไก่ฟ้าพญาลอสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ